สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนาเด้อพี่น้อง ป๊าด มื้อนี้ลมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย แฮงแท้แฮงว่า พ่อปู่เอาหลาน เฮาก็ว่าสิไปลงเสื้อเห็ดนี่แหละพี่น้อง นี่ เสื้อเห็ดที่สั่งมาเนาะจ้ะ บ่าวดาวปักสอง ห้าก้อนเนาะจ้ะ เขาเจ้าว่าเก็บได้อยู่เดือนหนึ่ง เพิ่นว่าเสื้อมันนี่ เดี๋ยวเอ้ย เบิ่ง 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 อยากเข้ากล้องนำอีก เด้อ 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 สบายดีป้าลุง โอ้ หลานก็ไปแล้วพุ้น อ๋อ สังเกตเบิ่งลมพี่น้องเอ้ย ลกตก อ๋อ ถูกขี้ฝุ่นมาแต่ไสบัดนี้พุ้น ใบตองบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย สอยเบิด ใช่ โอ้ มาหาสุกรถบ่ บ่ขี่บ่ลูก อยู่กับปู่เด้อ แม่ไปลงเสื้อเห็ดเด้อ กับปู่ข้าวหนึ่งเด้อ ห้าก้อนนะจ๊ะ ป๊าด เฟืองมันน่ะนะเบาะ
ก้อนหนึ่งมันมาเขียคือกัน
เขียคือกัน ยามัน เขียก็เอามาคือเก่าอะไร ยามัน โอ้ย ลมจะเปิดเสื้อบ่ได้ เอ้ย ได้อยู่ติเนาะ ได้อยู่ดอก โอ้ย มันเขี่ยก้อนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เชือก อันนี้มันเขี่ยออกมา ยามันลองปลูกเบิ่งวะ มันหักสิเบิดนะไวบ่ดาววะ บ่ฮู้ก็บ่น่ะเนาะ ลองเบิ่งโตมันเขี่ย สิได้บ่ บ่ เขี่ยน่ะสองก้อนพู้นพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิไปเอาอีก โอ้ พ่อปู่กับหลานอยู่ทางพู้นพี่น้อง เอาหลาน โซลาร์เซลล์เฮาก็ยังไหลตลอด ขี้ฝุ่น เอ้ย ตัวนี้ยังได้อยู่นี่เนาะ มันแต่เอาขึ้นพู้นนี่นะ เฮ็ดจั่งใดเนาะก่อนนะ ถ้าซำนี้ยังได้อยู่เนาะ
ตัวเป็ดตัววนบ่แม่นเนาะ
โอ้ย คาขี้หิน
มาอีกแล้วอีกแล้วไปไป ท่าเลย
ไปพี่น้องเอ้ยเผื่อสิเป็นเห็ดเนาะ
อุ้ย
มันมัก
กินเห็ด
พอปูจนว่าพ่อก่อนนะพ่อก่อนนะแล้วว่า เรียงได้เฮ้ย เฮ้ย ไผเอาบังหามนะไผเอาบังหาม ไผเบิ่งบังหามนะ เอ้ยร้านก็มีแต่อยู่ ไปเรื่อยๆปูว่าพอแล้วพอแล้ว โอ้โหสิไปอีกเลยได้พี่น้องเอ้ย
อะไร
เอออยากเปิดเพลง
เปิดดูเปิดเปิด
เปิดได้ไหม
เปิดตัวไหน
นี่นี่
เปิดตัวเปิดดู
น่า
พอดพอดพอด
ไปตัดใหม่มาเลยพี่น้องเอ้ย ตัดใหม่ไผ่เลี้ยงน้องโอ้ยโทรศัพท์เป็นสปีด ความลมแห้งแล้วก็ขุดลักสี่ ขุดมุม
ไปถึงไง
ขุดคุม เนาะ ใครแต่ว่าพอมีไหม แต่ไม่เห็ด
เรื่องของเบิดหลาย จะคิดถึงกันมาตอน
อ้าววางเห็ดเทือนน่ะกัน
มาพวกนี้
เนาะเขาเอามาเห็ดนะ บักหลายนะปีนี้มาออกลายอีกปีนี้
มันออกเดือนหก งามหน้าหันออกลายอันนี้ที่เก่า
อืม
มันมีหลายกินหมองกินหลายหมองเนาะ
กินกับหอยบักหลายหนึ่ง
จักมกจักจัก
ต้นงิ้วพี่น้องผมต้นงิ้ว ลงถาได้เลยบ่นี่
ลงหมด
โอเค ตั้งกล้องกับบ่อยู่เด้อขนาดนี้ลมแห้งปานนี้ เออ เอาก็เอาในห้องเนาะพี่น้อง เอาอัน บล็อก
ผักเนาะค่ะ
ก่อนบล็อกมาห้องห้องขึ้น
ได้กระซาบ ซาบนี่
ข้าม
เอามาจีกมันน้อยๆน้อยๆไม่ได้
ข้ามเสียง
ข้าวโพดฮักเบิดนะ อ้าโถเหี่ยวเอ้ย
โอ้ท่านบริยามเรียบร้อยหมดแล้ว
เอานี่ก็พ่อคนนี้ เนาะลงก็ลงโพลงโพ
พังก็บ่เข้าใจเลย
แม่นเว้ากันน่ะบ่เข้าใจดอกพี่น้องเอ้ย
เข้าใจเลยบ่ได้เลย
มันลม มันลมแห้ง
คุยกันบ่ได้เลยนะ
แม่นมีแต่ลม มีแต่เสียงลม ก็ซื้อเข้ามาเนาะพี่น้องนี่ ก่อนละ 25,000ซื้อเพื่องมากกับเมื่อวานนี่200เมื่อวาน ก็เงินรายได้จากเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เงินตัวเองนำ โอ้ยพี่น้องเอ้ยลมยังกระโปงกระโปงแท้นี่
ใต้ไป ไว้ไม่ใช่นี่ก็
เปิดได้เฮาเนาะเปิดได้ ให้ตัวนี้สองก้อนเลย
แต่ ยายตุ้งหมุนก่อน
จุ่มมันนั่น
ลมไม่ต้องเอ้ยบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยนำมันหลายอุ้ยบ่แม่นมันสิฮุบ
สบายดีเด้
สวัสดีพี่น้อง
อพี่น้อง
บ่แม่นสิฮุบต้นกระโพดเฮาไปเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ยป๊อนอนเป็นแถบไปเลยบาดนี้
บ่ได้กินดอก
ต้นกระโพดเฮา ลมมาลีรอพี่น้องเอ้ยป๊อยมันลมมันยังเด็กกระโดด
ถ้าปลูกอยู่เราคือตะหายสิได้กิน
ลมซาคนหลายใจบ่เด้ ผู้ใดหลายใจเด้อบ่
เปลี่ยน
ขอเสียงหน่อยบ่
หือ
ยังคือฝ่ายผูกแขนแทน
บ่ ยายเด้
ผะ มันเป็นผายเป็นหยังหั่นล่ะ
เขาก็ยังใส่ขี้งัวน่ะนั่นน่ะอันนี้นะ
ขี้งัวก็มี
เมื่อแห้ง
ขี้งัวก็ยังมีเขาก็ยังใส่
กระปุ่น
เขาก็โรยไปอีกจักหน่อยเนาะ
เนื้อใส่ทับใส่หยาใส่
แม่นอันนี้สองก้อนได้พี่น้องเด้อ เอาเสืออันมาสองก้อน
สิโรยใส่โต๊ะเฟืองมันนั่น มันแตกเลยพี่น้องก่อนมันเขี่ย
แม่นก่อน อ่ะไปโรย
เออ บอก
เอาก่อนลุ่มเลยเอาก่อน
หยัดๆลงไป
ฮะ แล้วก็ จะได้นี่
เออ เอาก่อน
เอาเสียมเอาเสียมมาเสียมเอาหยังก็ได้ หยัดๆลงหน่อยจักหน่อย
เสียมหน่อยดิ
มาเบิ่งนำกันพี่น้องครั้งที่สองมันจะเป็นอะไรแต่ว่าตัวเก่าน่ะกำลังออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันเปิดครับเดี๋ยวตอนเที่ยงสิเปิดอีก
มาเยี่ยม นิบลงบ่ เออมันสิบ่ได้ปิวเนาะนิบลงที่ในนี่ก็ได้บ่ ถ้าคุณห้วยน้ำกรดเนาะ
ยายๆแล้วก็หยัดลงหยัดลงเลยอันนี้มันหยัดบ่ยากบ่ได้ดอกมันเคี้ยเลยเด้
มันเขี่ย
มันเคี้ยออกมาล่ะ
ปั๊มขึ้นก็เขี่ยเลยมันจะเขี่ยแต่ถึงเลยนะ มันคดแต่แล้วมันคดมันเขี่ย
มันเพื่องถึกน้ำเนาะมันก็บ่ว่าแล้วมันย่วยไปเลย
มันจะกิน
<coughs>
ถ้าข่าวสำคัญก็บ่ลงบ่
ลงก็ได้
ตะขามก็ออกคือกา
บ่นะฮะ เอานิบขาวกูนิบมือน่ะทับใส่
โอ้ตัวเขียนเนาะบัวยังไง ได้สิบ่อยากออก
ว่า บอก
มันต้องฮุบเครื่องตัวนี้ ออกมาไว้ไปแล้วเราก็เอาเครื่องนั้นปกๆบางๆ
บอกเนาะทับไว้
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว พอจะได้นะ
ดอกเหี่ยว
โอ้ยลมไหม้เลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ร้านพออีเมลลูก
ลมแต่บ่ได้ครบลมคนหลายใจมันเป็นอันนี้แล้ว
รักใจบอกบ่อยลงเด้อ มันล่ม
<coughs> ลมแต่บ่ได้ครบ ลมเพื่ออะไร
พวกเขาแม่นทับแปลงแต่ตอนนั้นก็ได้อยู่ก่อนอยู่นะกะ จ้ะ
จักตัวมันนั่นตัวมันออกมันจะสิออกคือหายหรือบ่เลยเนาะพี่น้อง
เฮ้ยมันก็ออก
ก่อนแล้วเครื่องเน่า
ก็คือเป็นหยังเพิ่นอยากให้เอาเฟืองก้อนหนึ่งเฟืองก้อนมันสิอยู่ได้เฮิงนานเน่านะจะได้เก็บหลายเทื่อ
อืม
เฟืองอันนี้มันสิเน่าไวเพราะว่ามันบ่แน่น
มันคือเครื่องอัด
เฟืองหยังก็ได้เบิดหั่นแหละ เฟืองมะฮาวก็ได้คือกันคือนี่นะ
ถ้าใส่กระชุมเขาฮดดูฮดเนาะ
กระสุ่มก็ยังได้จังซี่นะขอแต่คุมอุณหภูมิมันได้โอเคโลดเฮ็ดเฟืองนะ ถ้าเบิ่งนี่มันสิออกงามกว่าฮอดเฟืองก้อนอีกตัวนี้นะ
สาธุเลยเนาะ
เออ ดอกมาเนาะ
โอ้ยถ้าเบิ่งมันสิตั้งคุมุกมิกอยู่มันสิดุดเฟืองขึ้นมา
เครื่องตัวใหม่ที
แต่ว่าอยู่อ้ายบ่ต้องซื้อเฟืองก้อนก็ได้
โลกนะได้ถึงเนาะ
มันยังงัดง่ายอยู่ก่อนเนาะแม่
ว่าเขาทิ้งใหม่นี่แหละ นั่นน่ะเรื่องเขาเนาะ
ลงเสือเฟืองใหม่แล้วจ้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มไปเด้อตัวนี้ก็ได้
หากว่านักถอดมัน นักแน่
ก็ยังก็บ่ได้ยินดอกเว้ยโพดโพ
ถึงว่าบ่ไม้มาติดเลย
บ่มีไม้ไม้ตายหมดแล้ว
ฮะ
ตายไปแล้วไม้ เก็บเงินซะก่อนสิเอา
ไม่
EPI มาใช้ มีเงิน
งามใจเนาะ
ยามมีเงินก็ได้เฮ็ดอันนั้นอันนี้มันก็เบิดไป บ่มันบ่แม่นช่องใหญ่เด้ เฮาก็บ่ค่อยได้ใช้ดอกบ่ได้ไปสัมภาษณ์ผู้ใดดอก
เป็นบ้า
สัมผัสลูกชายบ่
สัมภาษณ์แต่ท่านว่าเนาะยังเว้าบ่ทันเป็น
แล้วก็บอกเป็น อยู่กับปู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้นะอยู่กับปู่เฮียง
แล้ว จะติดนะแล้วไป โอ้ยยังลง
ปู่ก็ยอมแล้ว ขี่รถอย่างเดียว
โอ้พ่อปู่ว่าพักก่อนพักก่อน เหนื่อยตามมันเด้
ห้อยมันถูกรถ มันไม่ขี่รถมันถูกเอาเองมันบัดนี้
เราไม่สุขโลด
ดันได้เลยก็ได้
ต้องหาดู
นี่ถูก นี่ผู้นู่ไปเพื่อเป็นคนถูกข้างหลังแล้วบัดนี้ขึ้นให้
อืม
ขึ้นเรือ
ดื้อโอ้ยแล้วว่า
ดื้อสร้างพัฒนาการจากหยางยังหยางบ่ทันเป็น
เป็นยางเป็นกระโหลกคือเก่าเด้อค่ะแม่
หยางเป็นกว่านี้
เจ้าบ่ได้นั่งมือตาน่ะเอาแม่มาแม่มาโอ้ย
ลูกคุณโน่ก็หยางเป็นละหยางหยางแกงเลยเนาะ
โอ้ยลูกก็เกิดที่หลัง
อืม
โอ้ยเพิ่น
หมอนี่เอา IQ มาก่อน คนฉลาดมาก่อน
ก็ฉลาดบ่ยังฉลาดออกก็บอก แล้วใครอยู่
เขาก็มาซ่าแหละ หมอก็เอา IQ มาก่อนเอาความรู้จัก ความจำมาก่อน
ถาม จะถามก็ถาม
โอ้ถาม
ลูกเขากับลูกอยู่ไหนนี่จะไปก็ไป มากับหมูคือ
กันว่าเป็นนี่ทำชี้ทางโอ้ย ปวด
ขาดว่า ยังเนาะจ้ะ ถามห่วยกูเมื่อยเด้อว่ะ แต่ว่าเป็นได้ ลุกโลด ถามนั่นถามมันนี่เลยเนาะ ผมและ น่ะ
แล้วคุณโอ้ยกันแล้ว
โอ้ย
เอาก่อนค่ะก่อน
ฮะ
สอง
ไป ก่อนนี้
จักได้ยินหยังหรือบ่ดอกพี่น้องเอ้ย
นี่มันสิแน่ได้ทีเนาะ
เสียงสนั่นอยู่ลมดอกบ่แม่นเสียงคน เอาเด้อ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  แบบนั้น
เจ็ดมึง เขาบอกว่า
โอ้คิดถึงแต่พวก มาเบิ่งนำกันพี่น้องแต่ว่าเฮาหัดตัวนี้นะมันสิออกคันออกแล้วมันสิออกแบบมันสิดันเพื่องบุจุวิอยู่เด้
คือว่ามีงิ้วนำบ่ เออสิไปตะสร้างไว้สิน่ะ โอ้ลงเนาะ
โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยลม
เรือไปเสีย คนแบบงงเนาะ
เป็นอะไร ลงก่อนใหม่พี่น้องเอ้ย เป็นยังลงก่อนใหม่
โอ้ยมันหนาว
เดี๋ยวเราจะนอนก่อนอะไรกูจะ
เด้อ น้ำน้องว่านี่เนาะคือว่าบนาบัดนี้คือฮอดอยู่แหละ น้ำน้องน่ะ เห็นปลาเป็นตาย
ไม่กินยังเลย
เออเอามาถามมันก็ไม่ได้ไป ไปเต้นขึ้นตาชั่วไว้อยู่
เน่า
เอาดิ
เน่าได้เลย ตื่นเช้ามา
ปลาตัว โอ้ กลัวลูกว่าปลาตัวมาปีกเด้ กลัวเขาสิลืมนี่แหละ สิเน่ากินแม่นอีหลีเนาะ กูกดไว้
โอ้ คักเนาะ เอาโอ้ แล้วสิลืมมา เฟืองโอ้ยแหละ มันสิดูดความชื้นออกจากเห็ด เห็ดแล้วสินะ เห็ดสิบ่อยากเน่าปานใด
มาตุ้งมายังสิไปเลยนะ ไปยาก เอาเฟืองขึ้น น้องเอ้ย <laughs>
ยากตอนเอาเฟืองขึ้น โอ้ย ว่าปิ่นนั่นไม้ใส่ลมคักแท้นี่ บ่ได้ยินหยังเลย ได้ยินแต่เสียงลมอูกๆ โลด บ่ได้ว่าได้ยินหยังอันนี้นะพี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อนี้ถ่ายคลิปบ่ฮู้เรื่องดอกพี่น้องเอ้ย ไว้มื้อใดอันบ่ลมจั่งมาฟังขั้นตอนใหม่ <laughs> มื้อนี้ฟังแต่ลมอย่างเดียว อู้อู้อยู่
ลงเห็ดฟาง
ลงเชื้อเห็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เจ้าข้างก็ลงให้ ลมมันมาแฮงแฮง ออก ลงไปพี่น้องเอ้ย รอบสอง เอามันสิคือรอบหนึ่งบ่ฮะ ลุ้น มันได้ลุ้นแล้วก็ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเป็นผู้รับชม เฮาเป็นผู้รับทำทดลองเนาะ คำแนะนำก็เฮาก็เฮ็ดนำบ่ทัน บางทีก็ผู้หนึ่งแบบหนึ่ง ผู้หนึ่งแบบหนึ่ง ก็ค่อยๆ ไปพี่น้องเอ้ย ค่อยเฮ็ดไป เอาแบบใดมันได้ผล แบบใดบ่ได้ผล ก็ว่ากันไปเนาะ เพราะว่าสิให้เฮ็ดตามใจเบิดทุกคน เฮาเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าผู้หนึ่งก็เฮ็ดอันหนึ่ง ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง แล้วมันโลดขัดกันหั้นนะ เฮาก็เลยเอาไปเทื่อละ เอาเทื่อละแบบซะก่อน เอาเทื่อละขั้นตอน เทื่อละแบบ คำแนะนำมาก็เฮาก็เบิ่ง เฮาก็รับชม แล้วก็อ่านเบิ่งอยู่ ว่าอันใดเป็นแนวใด อันใดเป็นแนวใด เฮ็ดแนวใดหั้นนะ เนาะ พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ลงเชื้อก็แล้วก็สิเอาผ้ามาหดแหละ ผ้าตั้งคลุม แล้วก็ถือว่าจบภารกิจ ก็รออีก 4-5 มื้อ ยังมาเบิ่งใยมันบาดนี้ ก็
หดจุก่อนแล้วหาเนาะ
หดแล้วก็คลุมไว้ โอ้ พี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เด้อ สบายดี